โห คนนี้เลยเหรอ ใส่สีชมพูด้วย มัน
เก็บไป
มันหมู เออแล้ว ขอขออภัยไหมคะเดี๋ยวก็หม่อมขออนุญาตเก็บพระศพเองพะยะค่ะ สงสัยว่าเห็นทีว่าเลือดเต็มหน้าจะไม่ค่อยดี
เสด็จพ่อ
เฮ้ย
เออ
เอาหัวไปวางตรงอื่น
ก็เดี๋ยวได้มัดรวมกันเลยไง
ตรงนี้มันน่าเกลียด
เหรอ
ไปไว้ตรงอื่น ไอ้ ไม่
เนี่ยค่ะ มีอะไรพวกท่าน
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอาออกมา
อะไรอะเรื่องมากอะ
มึงนับวันทะลึ่งทะลึ่งแล้วมึงอ่ะ
ไม่ได้ทะลึ่ง
น่า
แล้วไว้ไหนในหัวเนี่ย
เอาไว้ไหนก็ได้
แล้วเก็บศพได้เลยใช่ไหม
เก็บศพได้เลย
เออ ยันไว้ครับยัน
หมดแล้ว งานมึงหมดแล้วมึงเจอกูแน่
ไอ้ตัน
อะไร
ไม่เอา
เรื่องมาก
เออ
มึง
เออ
ไอ เฮ้ย มึงจับอย่างนั้นมันก็ลงไม่ได้อยู่ดี มึงทำให้มึงดีๆได้ไหมวะ เออ โอ้โห ไอ้เวรเอ้ย ไอ เอาไม่ได้ เฮียนเฮียนเฮียน
ต้องมัดก่อนครับมัดมัด
โอ้โห
แล้วอุ้มเลยครับ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไหวอยู่แล้ว
อุ้ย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 
เสด็จพ่อ
ใจมันหายแวบเลยใจมันหาย ไอ้ตึ้ง
ดูมัน ดูมันทำ
โอเคไหมคะ ให้ทำพิธีก่อนหรือว่าเผาเลย
เอาไปที่เมืองเอาไปขึ้นหอธรรมสังเวชก่อน
ทำมาสังเวช
ใช่
เนี่ยค่ะ
เออ
ไอหอธรรมสังเวชนี่คืออะไรองค์หญิง
คือ
ที่เก็บศพ
ใช่
พี่เขาจัดการศพเจ้าอ่ะมึงไม่รู้จักไอ้กุ้ง
อื้อหือ
ไอ้เติ้ล มึงมัวแต่ยื้อไปยื้อมาอย่างนี้มันอาจจะได้เรื่อง มึงก็ยกหนึ่งสองสามแล้วก็ยกงัดเลย เออ เอาเดี๋ยวส่งกำลังให้ หนึ่ง สองสามยกเลย
เฮ้ย อืม
เออแหละเออ
โอ้โห เวรกรรมเวรกรรม
มึงยกไหวจริงปะวะเนี่ยมึง
ทำเสด็จพ่อดีๆ
ไอ้มึงมึงทำดีๆศพเจ้าในเวงเอ้ย มึง